ขอบคุณค่ะขอบคุณล่างสองนะคะเลยโกงสามล้อเลี้ยวโกงเจ้าเออมันเลี้ยวโกงมันเลยโกงแล้วนะ <laughs> มันเลยโกงแต่ที่นี่นะเลยโกงนะเออแม่เนาะสาวออนเออคิดถึงเสียงไขหัวของสาวออนนะเสียงหัวเราะของสาวออนนะเพราะว่าสาวออนอารมณ์ดีนะเวลาเข้าไปไม่ได้ก็โอ้ยไขหัวแบบน้ำตาเล็ดน้ำตาร่วงนะป้าแมวกลับมา ป้าแมวสวัสดีเจ้าสวัสดีเจ้าเออทักทายป้าแมวกันเด้อ เออมาดามมาดามใช่ไหมปันสุขนะคะเออเกดานะทักทายมัดรวมมัดรวมโอ้คุณไหมก็มานะคุณไหมสวัสดีค่ะนั่นนะมาแล้วมาแล้วนะหันก็เลี้ยวโกงแก <laughs> เลยโกงเลยโกงไปพวงเลยโกงละ <laughs> โอ้สามสิบนาทีแล้วแต่ได้เวลาแล้วนะคุณไหมคุณไหมสวัสดีค่ะสวัสดีคุณไหมนะคะทักทายคุณไหมกันก่อนเนาะทุกคนนะขอบคุณค่ะขอบคุณกำลังใจทุกคนทุกท่านเลยนะขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณกำลังใจดีๆขอบคุณคนอารมณ์ดีๆทุกคนเลยนะใครขึ้นมาก็จะเป็นคนแบบอารมณ์ดีนะเออใช่ไหมอย่างเช่นสาวออนนะคะเขาอารมณ์ดีนะหัวเราะอร่อยค่ะหัวเราะทีหนึ่งอร่อย <laughs> ก็มีโอ่งสองใบนะแล้วก็มีคนแซวได้แหละใช่ไหมเออ เป็นไปได้สาวออนลดลงหน่อยก็ดีนะเอออย่ากินเลยโกงนะ <laughs> สวัสดีมัดรวมทุกท่านรอบห้องเด้อมาช้าแต่ก็ทักไม่ทันนะคะเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ห่วงไม่เป็นไรไม่ต้องคิดมากไม่ต้องซีเรียสนะคะตามสบายตามสบายนะ ค่ะขอตัวตามสบายเลยค่ะ ยกมือกันเลยนะคะยกมือกันเลยนะขอบคุณค่ะขอบคุณพี่นงนาถมากๆเลยนะคะอ่า ทักทายนะคะอ่าเขามีโอ่งสองใบนะเออเงินเต็มหรือยังเนาะปีนี้จะเต็มไหมนะโอ่งใหญ่เกิน <laughs> ข้างหลังนะเขียนว่า โอ่งไว้ใส่เงินของ YouTube ใช่ไหมโอ้โหโอ่งใหญ่เกินนะ แค่โทรศัพท์เครื่องเดียวก็พอแล้วมั้งเครื่องเล็กๆอย่างเงี้ยก็พอแล้วล่ะ <laughs> อันนั้นไม่ไหวอะใส่เดี๋ยวมีคนขโมยนะเออโอ่งใหญ่จริงนะเขาก็ขึ้นได้เหมือนกันเราขึ้นได้เขาก็ขึ้นได้นะลงไปล้วงได้เองนะเออใส่ไม่ได้นะ <laughs> เขาว่ามีคนนะเนี่ยว่าชาตินี้จะเต็มไหมเขาว่าอย่างเงี้ยบ่าวโต้ขอตัวไปธุระก่อนเด้อพี่ตามสบายเลยยกมือบ๊ายบายกันเลยค่ะโอเคนะคะขอบคุณทุกคนเลยนะคะขอบคุณที่มันจะขอไล่เลยนะคะทุกคนนะยกมือกันเลยค่ะ อ่าขอบคุณพี่ต้นนะคะขอบคุณน้องทีนะคะขอบคุณกินอยู่แบบบ้านๆนะคะขอบคุณแม่เอื้อนะคะขอบคุณแม่ไก่นะคะพี่น้องน่านนะคะค่ะคุณไหมขอบคุณค่ะ ขอบคุณไอ้สีนะคะขอบคุณลุงคำล่านะคะขอบคุณพี่ติ๊เอ่อพี่ทิพย์นะคะพี่ทิพย์ตาดนะคะพี่ทิพย์เบลเยียมแหละ ยกมือเลยค่ะขอบคุณไอ้หนึ่งนะคะขอบคุณแม่น้องเลนะคะแม่น้องเลมาสองยุทธนะขอบคุณอ่าพี่เหนือละวีเจ้าขอบคุณเจ้า พี่เหนือละวีมาคนแรกเลยนะเออ ขอบคุณพี่ดาวเรืองเจ้าขอบคุณบ่าวโต้นะคะ ขอบคุณชมพู่น้อยนะคะขอบคุณพี่นงนาถขอบคุณคุณสมหมายคำพานะอันนี้น้องเขาเอาของคุณแม่มาใช้แน่เลยขอบคุณยายวันนะคะขอบคุณคุณต้นหลิวสตอรี่นะคะใช่ไหมคุณต้นหลิว อ่าขอบคุณยายรองนะคะของแม่รองชาแนลนะคะขอบคุณน้องแมวคุณดิเลกนะคะเอาคุณแนวมาคุณแนวมาสวัสดีคุณแนวค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณพ่อน้องบอลนะคะขอบคุณน้องแมวน้อยขอบคุณพี่พรไพศาลนะคะขอบคุณสาวออนบ้านนาขอบคุณแม่พ่วงนะคะยังตกหล่นใครอีกไหมขอบคุณยายวันค่ะ ยายวันพาแซ่บนะคะค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนเลยอาจจะมีตก <coughs> ตกหล่นมั่งนะทุกคนนะขอโทษขออภัยด้วยนะคะอ่าอาจจะมีตกหล่นนะคะขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจขอบคุณทุกเมนขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างขอบคุณที่รับชมกันมาตั้งแต่ต้นไลฟ์ยันจบไลฟ์กันเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะขอให้เก็บชั่วโมงได้เต็มไวๆขอให้เก็บเหรียญได้เยอะๆขอให้ได้เงินเดือนกันไวๆนะคะทุกคนนะคะขอบคุณน้องแมวนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณกำลังใจทุกคนทุกท่านวันนี้ก็ขอจบไลฟ์เพียงแค่นี้ก่อนนะคะค่ะยายวันค่ะแม่มเจ้าป้าแมวเจ้าโอ้ยนะคุณแนวนะเออคุณแนวบอกว่าตักยังมามดจะเลยจะลงไปแล้วนะ <laughs> ทางสบายคุณแนวไม่เป็นไรเป็นซีเรียสนะคะแบบไม่ได้นี่นะแม่น้องเล่นะคะขอบคุณค่ะเออไม่ต้องซีเรียสนะคะไม่ต้องซีเรียสเพราะว่ามันไม่ได้เก็บชั่วโมงแล้วนะคะขอบคุณมากๆเลยที่แวะมาส่งกำลังใจเห็นหน้าเห็นตากันก็โอ